แค่สามความคิดนี้ไตคุณดีขึ้นได้แน่นอนนะคะ วันนี้เรามาใช้ความคิดในการดูแลไตกันดีไหมฟื้นฟูไตกันด้วยความคิดเนาะความคิดแรกค่ะ ความคิดที่แบบว่าไตเสื่อมแล้วไม่เสื่อมเลยนะคะ คนอายุ เก้าสิบ ปีเขาก็ดีขึ้นได้ คนอายุ แปดสิบแปด ปีเขาก็ดีขึ้นได้เขาปรับพฤติกรรมการกินของเขาให้สอดคล้องกับระยะไต นั่นหมายความว่าไตเสื่อมแล้วไม่เสื่อมเลย ความคิดนี้จะนำไปสู่การดูแลไตค่ะทุกคนนะคะ ความคิดที่สองค่ะ คิดว่า เขาทำได้เราก็ทำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไตระยะที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าทุกคนมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะเขาดีขึ้นได้เราก็ต้องดีขึ้นได้ ส่วนความคิดข้อที่สามค่ะโอ้การดูแลไตฟื้นฟูไตมันง่ายมากๆเลย มันไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ ความคิดนี้นะคะจะทำไปสู่การเริ่มมองเห็นตัวช่วยที่จะมาช่วยทำให้เราใช้อาหารเป็นยาได้อย่างง่ายๆนะคะ ย้ำนะคะว่าสามความคิดนี้นะคะจะช่วยทำให้ไตของคนไข้โรคไตดีขึ้นได้นะคะ ลองเอาไปดูนะ อย่าลืมนะคะว่าคุณนะคะเป็นหมอรักษาตัวเอง บ้านคุณเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็อาหารของคุณก็เป็นยานะคะลาทุกคนไปก่อนนะ แต่ต้องไม่ลืมนะคะ ทุกคนค่ะกินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะ